วันนี้หลายๆคนก็มีคำถามเรื่องของ Speed Sensor นะครับ เพราะว่าอย่างรถบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นความถี่ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น Honda Jazz GK เนี่ยในบางกล่องเนี่ยอาจจะ cal จากเอา speed เอาสัญญาณจากความเร็วที่ตรงที่เกียร์เข้ามาที่กล่องเนี่ยอาจจะ cal ไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าเพราะอะไรและทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นโดยการที่ให้เห็นก่อนว่าเราต่อเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราต่อเข้ามาช่อง Digital Input หนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าเป็นที่ วี เอส เอส เราก็จะเห็นว่า วี เอส เอส ก็คือช่อง Digital Input นะครับ ช่องหนึ่ง นะครับ ถ้าเราเลือกปกติเนี่ยเราเลือกเป็น Vehicle Speed Sensor นะครับ ปึ้งแบบนี้เนี่ย นะครับ อันนี้คือปกติจะเลือกตรงนี้สำหรับ Jazz GK เนี่ยมันจะ cal ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนว่าว่ายังไง สัญญาณเข้านะครับ เดี๋ยวผมลองปล่อยให้มีความเร็ว เราจะสังเกตตรงนี้เป็นสัญญาณ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นี่คือเริ่มล้อเริ่มหมุนแล้ว โอเคครับ ศูนย์ หนึ่ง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  อันนี้คือสัญญาณเข้าแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะเร่งความเร็วไปที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค เรา ล็อกความเร็วบน dyno ไว้ ห้าสิบ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราวิ่งไปที่ ห้าสิบ เขาจะให้วิ่งไปที่ความเร็ว ห้าสิบ นะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้เป็น วี เอส Speed Sensor All System นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ความเร็ว ห้าสิบ แล้วนะครับ ผมกด Cal Cal Sensor นะครับ กดโอเค จะสังเกตว่า invalid pulse หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง calibration failed คือ calibrate ไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะเจอแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันทำได้นะครับ เราต้องเลือกแบบนี้ครับ วิธีการคือเข้าไปที่ วี เอส เอส เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ New System จริงๆ ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณสูงสุดเนี่ย Old System เนี่ยจะอยู่ประมาณ พัน เฮิรตซ์นะครับ ที่โรงงานให้มาโดยประมาณ แต่ว่า New System ครับ เราก็เลือกไปที่ Speed Sensor นะครับ อันนี้คือเอา เอา Drive Shaft ก็ได้นะครับ การที่เราเลือกอย่างนี้ปุ๊บ มันจะเป็น New System แล้วนะครับ เราเขียนว่า Drive Shaft อาร์ พี เอ็ม แล้วเรามาเข้าตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ที่ Speed Gear เลือกเป็น Driven Wheel Speed New System นะครับ ตัวนี้โรงงานก็ MaxxECU จะเปิดให้ใช้ถึง หมื่น เฮิรตซ์เลยวันเราก็วิ่งไป ตรงนี้ผมเปิดมาเป็น วี เอส เอส นะ ผมต้องไป Sensor Setup ก่อน อันนี้ Front View นะครับ View Setup Drive Shaft เอ่อ Sensor เราเลือกเป็น Front Front เราเลือกเป็น Drive Shaft เราก็จะสังเกตว่า วี เอส ตรงนี้จะโผล่ขึ้นมาแล้ว ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงมันคงไม่ใช่ แล้วเราก็สมมติตอนนี้เราก็วิ่งไปที่ความเร็ว ห้าสิบ ก็ได้ ผมล็อกไว้ที่ ห้าสิบ นะครับ บน dyno ตรงกับ จี พี เอส เลย เพราะว่า นะครับ สมมุติตอนนี้อยู่นะครับ จะขึ้นอยู่ แปดร้อยหกสิบ กว่า ผมก็จะใส่เลขเข้าไปนะครับ ปึ้ง ใส่จำนวนฟันเข้าไปนั่นเอง เราก็จะเห็นความเร็วนะขึ้นมาแล้วนะครับ จริงๆโดยจะง่ายๆก็ calibrate อย่างนี้ก็ได้ เจ็ดสิบ เข้าไปอย่างนี้ นะมันก็จะใกล้เคียงกับความเร็ว ห้าสิบ ที่เราต้องการแล้วนะครับ อย่างนี้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือเราใส่แบบนี้นะครับ หกสิบ ฟันนะครับ สมมติเรารู้ว่า หกสิบ ฟัน โดยประมาณ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ เป็น ขนาดของมันได้นะครับ สมมติถ้าขนาดเล็กลง ความเร็วก็จะน้อยลง เห็นไหมปึ๊บ หรือเราจะเปลี่ยน ratio ก็ได้ เรารู้อัตราทดของมัน เราก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน อย่างเช่น สามจุดสอง หรือใส่ให้เลขให้มันเห็นชัดเจนเลย ปึ้งถ้าเลขใส่สี่ก็จะน้อยลงละนะครับ สมมติอย่างนี้ เราก็ทำการ calibrate ให้มันได้ตรงนี่ จริงๆ สิ่งที่จะมันควรจะเป็นก็คือ เราควรจะมีค่าที่มันตรงๆเลยมันก็จะตรงจริงๆเลยนะครับ เราจะรู้ทั้งขนาดของล้อ ขนาดของ ratio ขนาดของ เส้นรอบวงของยาง แล้วเราก็มาคำนวณเป็นความเร็วได้ครับ ความเร็วขึ้นตรงแล้วห้าสิบ เป๊ะนะครับ สมมติผมลดความเร็วลงมา สี่สิบ บน dyno นะครับ ก็สี่สิบตรงนี้แล้ว ลดความเร็วลงมา สามสิบ บน dyno ครับ ก็เท่ากับ สามสิบ ตรงนี้เลย นะครับ ประมาณนี้เอง Speed Sensor จากเกียร์ของ Jazz GK calibrate ได้นะครับ จาก MaxxECU โดยใช้ New System นะครับ ก็ซึ่งรองรับถึง หมื่น เฮิร์ตซ์เลย ซึ่งก็สามารถใช้วิธีการแบบนี้ได้เลยครับ